ขั้นตอนการตั้งค่าเพื่อออกใบสั่ง lab ใบรายงานผล lab ดิจิทัล และกระบวนการออกใบสั่ง lab ใบรายงานผล lab ดิจิทัลสำหรับขั้นตอนในการตั้งค่าเพื่อออกใบสั่ง lab และใบรายงานผล lab ดิจิทัล สามารถตั้งค่าในระบบด้วยวิธีง่ายๆ เพียงหนึ่งขั้นตอน ดังนี้ค่ะ การตั้งค่าประเภทแบบฟอร์มใบสั่ง lab และใบรายงานผล lab เพื่อออกแบบฟอร์มในรูปแบบดิจิทัล การตั้งค่าที่ Tool คลิกเลือกที่ OPD เลือกประเภทใบรับรองแพทย์ กดปุ่มเพิ่ม จากนั้นกำหนดข้อมูลประเภทใบสั่ง และใบรายงานผล lab ที่ช่องข้อมูล ชื่อประเภทใบรับรอง ให้ระบุเป็นใบสั่ง lab และข้อมูลประเภทการทรายเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ เลือกใบสั่ง lab หลังจากตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ให้กดบันทึก ซึ่งจะปรากฏข้อมูลใบสั่ง lab ที่ตั้งค่าที่หน้าทะเบียนค่ะ ต่อมาให้ตั้งค่าใบรายงานผล lab กดปุ่มเพิ่มอีกครั้ง ที่ช่องข้อมูลชื่อประเภทใบรับรอง ให้ระบุเป็นใบรายงานผล lab และช่องข้อมูลประเภทการทรายเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ เลือกใบรายงานผล lab เรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มบันทึก จะปรากฏข้อมูลใบรายงานผล lab ที่หน้าทะเบียนเช่นกันค่ะ ขั้นตอนการตั้งค่าออกใบสั่ง lab และใบรายงานผล lab ดิจิทัล แสดงที่หมอพร้อม ขั้นตอนการออกใบสั่ง lab คลิกที่เมนู Doctor Doctor Workbench จะเข้าสู่ระบบงานห้องแพทย์ จะแสดงรายชื่อผู้มารับบริการที่รอตรวจ แพทย์สามารถค้นหาผู้รับบริการได้ทั้ง HN หรือค้นหาจากเลขบัตรประชาชนจากสมาร์ทการ์ด หรือใส่คิวของผู้รับบริการได้แล้วกด Enter ในกรณีที่เราต้องการสั่งตรวจ lab ให้กดสั่ง lab จะแสดงหน้าจอการสั่ง lab เลือกแบบฟอร์มที่ต้องการสั่ง จากนั้นเลือกรายการตรวจ lab ที่ต้องการสั่ง สำหรับรายการตรวจ หากต้องการให้ส่งรายการตรวจ lab แสดงที่หมอพร้อม ให้ติ๊กที่ checkbox ออกใบสั่ง lab หมอพร้อม จากนั้นกดบันทึกค่ะ ระบบจะแสดงหน้าจอ MOP Provider ID ให้ทำการลงชื่อเข้าใช้งาน หรือหากล็อกอินเข้าใช้งาน HOSxP XE ด้วย Provider ID แล้ว จะไม่แสดงหน้าจอนี้อีก ขั้นตอนการออกใบรายงานผล lab คลิกที่เมนู Laboratory คลิก Lab Report เปิดหน้าจอทะเบียนรายการสั่ง lab เลือกรายการสั่ง lab คลิกปุ่มรายงานผล ทำการรายงานผล lab หรือหากเชื่อมต่อระบบ LIS จะมีผลจาก LIS มาแสดง จากนั้นติ๊ก checkbox ส่งผลเข้าหมอพร้อม กดบันทึก ระบบจะส่งผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการเข้าหมอพร้อม ซึ่งผู้ป่วยสามารถดูผลตรวจทางห้องปฏิบัติการได้ที่แอปหมอพร้อม ขั้นตอนการดูประวัติการออกใบสั่ง lab และใบรายงานผล lab ดิจิทัล แพทย์สามารถดูประวัติการออกใบสั่ง lab และใบรายงานผล lab ดิจิทัล บน HOSxP ได้ที่เมนูใบรับรองแพทย์ คลิกที่แท็บ Digital Certificate เมื่อคลิกเข้ามาแล้วจะเห็นประวัติที่เคยออกแบบฟอร์มดิจิทัล ตัวอย่างเช่น ใบสั่ง lab ดิจิทัล คลิกเลือกแบบฟอร์มดิจิทัลที่ต้องการดูรายละเอียดได้ที่หน้าจอฝั่งขวามือ และใบรายงานผล lab ดิจิทัล สามารถดูรายละเอียดได้ที่หน้าจอฝั่งขวามือเช่นกัน เมื่อดูประวัติการออกแบบฟอร์มดิจิทัลเรียบร้อยแล้ว ให้กดปิด หรือที่ EMR แท็บหมอพร้อม Certificate สำหรับหน้าจอนี้จะแสดงวันที่ออกใบรับรองและประเภทเอกสาร และแสดงใบรับรองต่างๆ ทางฝั่งขวา ตามการคลิกเลือกแบบฟอร์มด้านซ้าย ตัวอย่างใบสั่ง lab และใบรายงานผล lab การดูประวัติใบสั่ง lab และใบรายงานผล lab ดิจิทัล บนหมอพร้อม เข้าไลน์หมอพร้อม จากนั้นคลิกที่ใบสั่ง lab ผล lab หากต้องการดูใบสั่ง lab ดิจิทัล ให้คลิกที่ใบสั่ง lab จะขึ้นหน้าจอให้ระบุ PIN เมื่อระบุเรียบร้อยแล้ว ระบบจะเข้าสู่หน้าจอประวัติใบส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ หรือใบสั่ง lab ให้คลิกที่ดูเอกสาร จะแสดงใบส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการสำหรับการดูผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการแบบดิจิทัล ให้คลิกที่ ผลตรวจทางห้องปฏิบัติการ จะขึ้นหน้าจอให้ระบุ PIN เช่นกัน เมื่อระบุเรียบร้อยแล้ว ระบบจะเข้าสู่หน้าจอประวัติผลตรวจทางห้องปฏิบัติการ หรือใบรายงานผลแบบดิจิทัล ให้เลือกประวัติผลการตรวจที่ต้องการ คลิกดูที่เอกสาร จะแสดงผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการให้ค่ะ บทสรุปเนื้อหา การออกใบสั่ง lab และใบรายการผลตรวจ lab ดิจิทัล 1. สำหรับการออกใบสั่ง lab และใบรายการผลตรวจ lab ดิจิทัล ต้องกำหนดค่า โดยระบุประเภทเอกสาร ดังนี้ 1.1 การตั้งค่าประเภทใบสั่ง lab จะต้องระบุเอกสารอิเล็กทรอนิกส์เป็นใบสั่ง lab 1.2 การตั้งค่าประเภทใบรายงานผลตรวจ Lab จะต้องระบุเอกสารอิเล็กทรอนิกส์เป็นใบรายงานผล Lab 2. การส่งรายการตรวจและผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการเข้าหมอพร้อม สามารถทำได้ง่ายๆ ดังนี้ หากต้องการส่งรายการสั่งตรวจเข้าหมอพร้อม ให้ติ๊กออกใบสั่ง Lab หมอพร้อม หากต้องการส่งผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการเข้าหมอพร้อม ให้ติ๊กส่งผลเข้าหมอพร้อม 3. การดูประวัติในรูปแบบดิจิทัล บน HOSxP สามารถดูได้ที่แท็บ Digital Certificate ในใบรับรองแพทย์ หรือที่ EMR หมอพร้อม Certificate บน HOSxP และประวัติใบสั่ง Lab ใบรายงานผล Lab บนหมอพร้อม สำหรับวิดีโอสอนการตั้งค่า การออกใบสั่ง Lab และใบรายงานผลตรวจ Lab ดิจิทัลนี้ ดิฉันหวังว่าทุกท่านจะทำตามได้และเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ